สามสาเหตุของยางกิ่งแห้งทิ้งกิ่งบ่อย พอดีมีพี่กีฬาพรชนาวิโชติถามเข้ามาทางช่องทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นนะครับ ต้นยางที่เป็นยางกิ่งแห้งแบบนี้นะครับ ใบก็เล็กทิ้งกิ่งบ่อย กิ่งร่วงบ่อย และเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตามลำต้นก็จะมีรอยแตกหรือเป็นต้นยางที่ดูแล้วไม่มีน้ำมีนวลเวลากรีดก็ไม่ค่อยมีน้ำยางหรือเป็นยางที่เปลือกแข็งมากๆนะครับสามสาเหตุของต้นยางที่เป็นยางกิ่งแห้งครับ สาเหตุที่หนึ่งครับเกิดจากต้นยางของเรา พร่องน้ำครับหรืออากาศแล้งติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนครับ สามสี่ เดือนเป็นต้นไปนะครับเขาก็จะเป็นโรคกิ่งแห้งดีไม่ดีนะครับอาจจะตายได้เลยนะครับถ้าแล้งมากๆนะครับและสาเหตุที่สองครับเกิดจากอาการพร่องสารอาหารในดินครับส่วนมากลักษณะต้นยางที่เป็นกิ่งแห้งแบบนี้นะครับจะพบมากนะครับในดินนานะครับซึ่งดินนาเป็นดินที่แร่ธาตุมีน้อยนะครับเป็นดินที่ความอุดมสมบูรณ์ทางดินมีน้อยนะครับแล้วโดยเฉพาะเรา เติมธาตุอาหารไม่ตรงกับความต้องการของดินนานะครับก็เลยทำให้ต้นยางของเราเป็นยางขาดสารอาหารนะครับและอย่างที่สามครับเกิดจากระบบกรีดของเรากรีดหักโหมจนเกินไปครับ กรีดไม่ใส่ปุ๋ยกรีดใส่ปุ๋ยผิด กรีดบ่อยจนเกินไปกรีดหน้ายาวจนเกินไปกรีดเป็นบาดเป็นแผลจนเกินไปหรือใช้สารเร่งน้ำยางร่วมกันกับการกรีดจึงทำให้ต้นยางพร่องสารอาหารสูญเสียน้ำมากเกินไปก็เลยทำให้ต้นยางเป็นยางกิ่งแห้งใบเล็กลงผลผลิตลดลงนะครับครับวิธีแก้ไขก็คือเติมสารอาหารที่ถูกต้องตามที่ต้นยางพาราต้องการอยู่เป็นประจำและก็ใช้ระบบกรีดตามระบบไม่กรีดหักโหมจนเกินไปไม่ใช้ยาเร่งร่วมกันกับการกรีดแค่นี้เขาก็จะกลับฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับการทำสวนยางพาราพิมพ์เข้ามาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรงซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงแล้วของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่